เช้านี้ก็พระอาทิตย์นะครับก็ สลัวสลัวหน่อย เพราะว่าถูก นะครับบดบังด้วย เมฆฝนนะครับ ตัวนี้ก็เห็นแสงสลัวสลัวนะครับ กำลังจะโผล่ออกจากก้อนเมฆนะครับ ถนนนี้ก็จะเป็นถนนทางหลวง นะครับชนบทสนนะครับ สี่ศูนย์หกแปด ก็เป็นถนนผ่าน นะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชโคกหนองนานาลุงพลนะครับจากจำปาดงเหนือนะครับแยกจากถนนสองสองสองเก้ามานะครับก็ประมาณ ประมาณสองกิโลสามร้อยเมตร <laughs> เนี่ยนะครับ กิโลสามร้อยเมตร นะครับเข้ามาจากสี่แยกจำปาดงนะครับมาเรื่อยๆนะครับก็มาเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ ถ้ามาเลี้ยวเข้าตรงนี้ก็เลี้ยวด้านหน้านะครับเนี่ย ด้านหน้าตรงโน้นนะครับขับไปขับไปตรงหน้าองค์ปู่นั่น ก็จะมีศาลารองรับเป็นที่พักนั่งพักผ่อนของท่านก็คือ ศาลาบัวชมพูศาลาเพชรชมพูศาลาพลอยชมพูนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ อันนี้ แยกแยกมานี้ก็จะเข้าไปนี้นะครับ อ่านะครับ เข้าไปนี้ด้าน ขวานะครับด้านขวาก็จะเป็นลานจอดรถนะครับตรงไหนไม่มีน้ำเราค่อยไปจอดนะครับ ถ้ามีน้ำกลัวรถติด นี่ก็จะเป็น ผ่าน ด้าน ท้ายนะครับขององค์ปู่นะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายขององค์ปู่ เดินมาก็จะมี ทางเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าลานปู่นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าลานปู่ นี่นะครับลานปู่ นะครับลานปู่ นะครับเรา นะครับน้ำผักน้ำแรงนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับแล้วก็ นะครับเป็นทุนทรัพย์นะครับส่วนเราก็เป็นกำลังนะครับ ออกแรงนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โดมนะครับเขาเรียกว่าโดม ก็จะมี นะครับบายสีนะครับ บายสีหรือขันบักเบง บายสีขันสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นเสียงไทยบ้านนอกกำลังทำสะอาดโดม กำลังทำสะอาดโดมอยู่นะครับตัวนี้โอ้กำลังจะตัดหญ้านะครับ เสียงเครื่องตัดหญ้าดังขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ สัญญาแห่งการตัดหญ้าทำงานนะครับของไทยบ้านนอกนะครับเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงตัดหญ้า นะครับผ่านมาอีกก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับตรงนี้ ห้องน้ำห้องส้วม มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแยกนะครับแยก มองเข้าไปก็จะเห็นร้าน นะครับทีพีสกินน้ำแข็งใสขนมหวานแล้วก็ ร้านเสียเส้นนะครับน้องปุ๊แม่น้องเหมวนะครับดูแลอยู่ตอนนี้นะครับ ถัดไปนะครับช่องนี้ สำหรับช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น ร้านเฝอนะครับช่องนี้ก็จะเข้าไปก็จะเป็นร้าน เข้าไปได้ทั้ง สี่ร้านนะครับเข้าไปได้ทั้งสี่ร้าน มองเห็นสีแดงๆก็มุงหลังคา มุงหลังคา หญ้าคาเนี่ยก็จะเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะครับถัดมานะครับผ้า กันฝนแดงๆเอาลงแล้วก็จะเป็น ร้าน ผ้า นะครับฝ้าย นะครับ ของ ป้าคำสายลานปู่ปริกิตนะครับเข้าไป ถ้าตรงไปนะครับตรงไป ตรงไปอีกนะครับก็จะเป็น ด้านซ้ายมือนะครับของถนน ลูกรังเส้นนี้นะครับ ถนนลูกรังเส้นนี้ก็จะไปสุดอยู่ที่ทางหลวงหมายเลขสอง สองสองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ตอนนี้มีรถจอดอยู่สองคันนะครับ รถไทยบ้านนอกเด้อนะครับ กับรถ หมวดฟื้นเด้อนะครับสองคัน นี่นะครับด้านซ้ายก็จะเป็น บ้าน นะครับยูทูบเบอร์นะครับด้านซ้ายก็จะเป็นบ้าน ยูทูบเบอร์ของเรานะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คนไปก็ไปนะครับคนมาก็มาอยู่ตลอดนะครับ ก็อย่างนี้แหละนะครับบางไปบ้านวันสองวันสามวัน นะครับไปเยี่ยมบ้านแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เราอยู่แบบ พี่แบบน้องเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไปไหน ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับฝนก็ตกหน่อยนะครับ ไม่ตกหน่อยนะครับตกมาก อืมนะครับ ฝนนี้ก็ตกมากนะครับตกมาก ตัวนี้เราก็ พาเยี่ยม นะครับ บ้าน นะครับยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์นะครับไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ สำหรับ เสือนี่ก็จะไป เยี่ยมบ้านนะครับ กับ ป้าไทยบ้าน อันนี้ก็จะเป็นบ้านป้าไทยบ้านกับแม่ดานะครับแม่ดาอยู่ด้านหน้าป้าไทยบ้านอยู่หลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือพาไป นี่ก็จะเป็น ยาอาชินะครับ กกอก นั่นก็จะเป็นที่เก็บของนะครับก็เป็นสัดส่วนนะครับเป็นระเบียบ ดูก็สวยงามนะครับ ก็ยาวมาตามริมถนน ด้านหลังก็เป็นนาวันนี้ก็ทำนาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปเอาก้ามาดำนานะครับ นะครับดูด้านหลัง อืม นี่นะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นนาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังอยู่ สี่ สี่แปลงสี่ให้นะครับเขาเรียกยังไงเนาะให้นาเนี่ย เดี๋ยวจะไปศึกษาดู อันนั้นก็หนึ่งสองสาม สี่ห้า หกนะครับ ที่มองเห็นนะก็จะเป็น ที่ดินนะครับ ที่ดินที่เป็นล็อกเป็นล็อกสิบล็อกนะครับ ที่จะสร้างบ้านนะครับของ เอฟ ซี นะครับที่มาซื้อที่ดินนะครับจำนวน สิบ แปลงนะครับแปลงหนึ่งก็ ร้อยตาราง เมตรนะครับ ร้อยตารางเมตร จำนวนสิบแปลงนะครับ ในด้านหลังนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับก่อนจะลงก็ฝากผลิตภัณฑ์เครื่องหมาย ที พี สกินไม่ว่าจะเป็น ที พี Coffee ที พี โกโก้ ซีบัคครอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมบำรุงผิวหน้า ที พี สกิน เซรั่มครีมกันแดดนะครับสบู่ฮันนี่โชปนะครับสามารถสั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ นะครับศูนย์หกสาม สอง ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดนะครับในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ แล้วก็ศูนย์หกสาม คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านด้านหลัง บ้านยูทูบเบอร์นะครับถัดไปก็จะเป็น ที่ดิน นะครับที่จะสร้าง บ้านนะครับจำนวน นะครับจำนวนสิบล็อกนะครับจำนวนสิบล็อก นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ